เราจะเสก Mecha-Yordle ที่ตึงที่สุดในยุคว่ะ Elusive อะเด็ ครับ อึ้งดิอึ้ง นายไม่รู้เหรอว่านายกำลังจะตายนะตากร เกี่ยวลัมโบ้ไม่ได้ลัมโบ้ไม่อาบนะ รับไป
Ophtus รุ่นใหม่ Ophtus รุ่นใหม่รุ่นนี้ Spitfire ถอดปากกอบได้
ไม่ใช่น็อต ไม่ใช่น็อต
ขาแว่นบางเบา
ทับไม่หัก ตบไม่แตก
ใส่ OCCY ลด100ใส่ OCCY ลด100รุ่นใหม่นี้ฮา Exalted Stainless Steel.
ก็สำหรับใครที่กำลังอยากได้ skin เซตใหม่ล่าสุดของ LR นะครับ Star Guardian ที่มันสวยแบบจริงๆ สวยแบบมากๆ สวยแบบเบิ่มๆนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อไปได้ที่ Line The Hunt Shop หรือว่าแฟนเพจ Facebook ของเขานะครับ The Hunt Shop ฝากไปอุดหนุนเขากันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อให้ได้สปอนเซอร์ Ozzy ต่อนะ คอนเทนต์ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ตามมาจาก live stream วันเสาร์อาทิตย์ของผมนะ ซึ่งทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะเปิดให้ผู้ชมทางบ้านได้ Request Deck ให้ผมได้เล่นกันนะครับ ก็ Request เกมละ 50 บาท รับแค่ 10 deck ต่อวันเท่านั้นนะครับ มาช้าอดไม่รู้ด้วยนะ ก็ถ้าใครอยากเห็นความฝันเป็นจริง อยากให้ Ozzy จัด deck ให้อยากเห็นไอเดียแปลกๆยังไง ก็ไปเจอกันได้ที่ live stream ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเหมือนเดิมนะ See you โจโจ โอเคได้ขับไปนะครับ ผมพอละ ผมพักจากความฝันในนี่ละ ความฝัน double Darkin มันยากไปหน่อยนะครับ มาที่รัมโบ้ Mecha-Yordle ดีกว่า Mecha-Yordle นี่ ถ้าอยากเล่น Mecha-Yordle เล่น value ไปกับแบนโดน่าจะดีกว่าไหม ความฝันมากกว่าชัยชนะ สตาร์สายนี้ด้วยไหม Mecha Pulverizer Pulverizer ปัญหาคือไม่มีใบจั่วรัมโบ้ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร deck เราไม่ใช่ deck รัมโบ้ไง deck เรา deck Mecha-Yordle ทำไมเราต้องจั่วลัมโบ้ถ้าเรามีความเชื่อมั่นมันจะขึ้นมาเองถูกต้องนะครับ ใส่อะไรกันอีกแชมป์อีกตัวใส่อะไรใส่จิงเหรอเล่นจิงไหม ก็คงจิงแหละ เมเยอร์ก็ใส่ได้เนาะเมเยอร์มันลดค่าได้พวก Mecha-Yordle ได้ด้วยใช่ไหม ขอมอฟสักใบอะไปลองดู แหมจิงจิงที่มัน skin เยอะจริงๆโจโจ สวัสดีคุณตินครับ มาว่ะ ผู้เล่นลัมโบ้มาเจอกันว่ะ ลัมโบ้ใครจะแข็งแกร่งกว่า หรือไปเวนอกซัดไปเวนอกซัดเราก็ไม่ได้เน้นอ่ะ เราจะไม่ได้เน้น Mecha-Yordle อ่ะไปเวนอกซัดมัน น็อกซัดเสียงหลง ไปเวนอกซัดเราก็เล่นแบบซัดอ่ะติดโอเวอร์เวมซัด อยากเล่นเว Mecha-Yordle value มากกว่า
To serve the greater good. Rade ach.
Rune Weaver ขอรัมโบ้ของเราหน่อยครับSmash and Dash เนาะ Smash and Dash มาแล้ววะ เธอหน้าแม่งลัมโบ้มาแล้ววะทุกคน เจอเฮียลัมโบ้ยังไงเนี่ย
Running.
วันนี้โรซิเฟอร์ดูมครับ เฮียลัมโบ้ยังไง ชอบตัวนิ้วสุดเสียงโคตรฮา Smash and Dash
Baby, don't
เดี๋ยวที่พี่จัดเองกับมือตอนเริ่มเล่น LR คืออะไรอ่ะเมื่อก่อนจัด deck อะไรวะจัด deck ลัก จะเล่น deck ลักเยอะหน่อยนะครับ ลักนู่นลักนี่
Full throttle.
About to reel it in.
ฉันขอเจอรัมโบ้ของฉันบ้างสิ
Come on, baby.
Should've stuck to
ฉันขอเจอรัมโบ้ของฉันบ้าง หมายถึงลักขโมยไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ แต่แรงตอนนี้เจอแต่เวนก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
Demons walk among us, masquerading as men.
ผมลากแม่งเลยไหม เลือดเหลือหนึ่งแล้วเธอหน้าโปกี้บวกมิสิกช็อต อย่างนั้นดีกว่าไหม แล้ว deck ที่213ที่จัด deck คืออะไรไม่น่าจะจำได้นะครับ ไม่น่าจะจำได้ครับคุณก๊อต <coughs> แล้วมันก็มีบายเซฟแล้วกูก็กลายปู ไม่มีเว้ย ไม่มีเว้ยไม่มีเว้ย สบายสบายปะวะ สบายสบายปะ 213มาจากอะไรมาจากชื่อเมื่อก่อนนะครับ
Sometimes you're the fish,
ชื่อในเกมชื่อ 213อ๋อเริ่มคบซ้อนพี่เพชรกับพี่แพรวันไหนไม่เคยนะครับ
sometimes you're the bait.
ไม่เคยเกิดขึ้นจริง
I write the rules of power.
ดื้อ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 
Here, fishy fishy.
ไม่สนนะ บล็อกไม่ได้อยู่แล้วอะ ถ้าเธอหน้าผมลงนี่บัฟทั้งบอร์ด
To serve the greater good.
หรือลัมโบ้ดีวะ ลัมโบ้ผมอัพไหมเนี่ย ไม่อันนี้ strong กว่า อันนี้ strong กว่า
Words of power linger in the air. Your fate was written.
เล่นกับวิก เตอร์มีภาพกว่าไหมไม่อะ วิกเตอร์ช่วยอะไร จริงมันยังพอช่วย burn ได้ ช่วยจั่วได้ในวันที่มือหมด มาแล้วว่าชัยชนะแรก โจโจ ที่รำไม่ต้องออกโรงเองสวัสดีคุณบอลเจอร์ครับแลนด์มาร์คแบกจริงแลนด์มาร์คยังไม่ได้ทำอะไรเลย แลนด์มาร์คโว้ย ต้องจังสั้น ต้องเป็นจังสั้น deck รัมโบ้นี่ถ้ารัมโบ้ลงมาโดนเคลียร์ถ้าจะแพ้ถ้าเป็นเวนรัมโบ้นะ เวนรัมโบ้โดนเคลียร์รัมโบ้แทบจะระเบิดเลย deck มัน all in นะต้นเกมมาเลย แดนแดชไปก่อน เสียดายไม่เจอไม่ขาได้สอง เอา drop สี่เนาะ เอา drop สี่เนาะเติมมือ หาการ์ดมาทิ้งนะเผื่อเจอรัมโบ้ได้มีการ์ดทิ้ง วิธีก๊อปลิงก์ deck ทำยังไงเหรอ หมายถึงอะไรครับ ก็เข้าไปในเว็บแล้วก็กดตรง copy code นะครับแล้วก็เข้าเกมแล้วก็กด collection แล้วก็กด import Smash and Dash ที่เป็น Overwhelm ยังไงล่ะ Smash and Dash ที่เป็น Overwhelm มันแรงอยู่นะ3 mana 4/4 Overwhelm Impact 2ก็แรงอยู่นะ ไม่สนไม่สน ไม่สนไปก่อน ไปก่อน5หน่วย พี่ลัมโบ้ผมรอพี่อยู่ พี่ลัมโบอยู่ไหนครับ แฟนคลับเพรสิเดนต์
Fine! Are you all in line for tickets too?
ที่เล่นอยู่ตอนนี้หาใน AR ไม่เจอเข้า AR แล้วก็กดประวัติการเล่นนะครับ เข้ามาในประวัติการเล่นนะ เอา drop 6แม่งเลย เดี๋ยวสองตัวนี้เราเก็บไปเล่นได้ อันนี้ไว้จั่วหารัมโบ เมนูอะไรเมนูจิงรัมโบไม่ขายออโดครับผม ซันเบิร์สเฮียซันเบิร์สเลย ซันเบิร์สใส่แบบตึงๆ
Make yourself right at home.
ไอตัวนี้น่าจะแบกได้ไหม ตัวเป็นเจนตายอย่างเดียว
Very good.
Oh shit oh shit
Are you going to the show? My fashion.
ซันเบิร์ด2มานา เล่นแม่งเลยนะ
Game.
เพิ่ม โอกาสจั่วรัมโบ้
Go on then.
รัมโบ้จ๋า รัมโบ้จ๋าเดี๋ยว no โอเค ทำไรอะทำลายแลนด์มาร์กเหรอ เฮียเดือดไปพี่ชาย ชายเดือดจัดเลย
From all the regions we are
เดือดจัดเดือดจริง
one. Is it nap time?
เดือดจริงเดือดจัด เคลียร์ทุกอย่างที่ขวางหน้าว่ะ เอาตัวนี้ก่อนเนาะตัวนี้เป็น special shield โบเคยดู Made in Abyss ไหมไม่เคยครับ การเคลียร์นายพอหรือเปล่าในปัจจุบันคนไม่ใส่เป็นเจนเหรอ ฝั่งนู้นน่ะเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าพอไหมต้องดูนะครับต้องดูความสามารถในการเสกของเขาถ้าเขาเสกมาเยอะเขาก็เคลียร์พอ กามูเพิ่งเรียนเสร็จมาดิวโค้ดครับ เราเสกมาจากอากาศเรื่อยๆเลย จะเคลียร์เราไหวหรือเปล่า
Don't worry about the words. What matters is how you feel.
Watch this.
ตีหมดอะ ตีหมดแบบไม่สนอะ
Look at my squirrel kit. Are you going to the show?
12พอดีเป๊ะด้วย เจอหรือเปล่าเจอคำตอบหรือเปล่า2มานาเวล ไม่มีอยู่จริงอะดิ เราแรงกว่าดิ โจะโจะ เดี๋ยวนี้กดได้ยาวๆนะครับทำคอนเทนต์ได้ ยาวๆไปก่อน Mecha-Yordle viable ก็ไม่หรอก ก็ หนุกๆอ่ะ เล่นหนุกๆลัมโบ้มาแล้ว โบมาแล้วลัมโบ้มาแล้ว งานจ้างมาวันไหนเหรอ TGS เหรอครับ21 22ครับ หรือถ้าหมายถึง Marvel Snap Marvel Snap เดี๋ยวมาไลฟ์ช่วงสิ้นเดือนนะ หลังจากกลับกรุงเทพ หลังจากกลับมาจากกรุงเทพนะ request บอร์ดกับหลังการ์ดกี่บาทอย่างละ 20อย่างละ20
Sometimes you're the fish, sometimes you're the bait.
Marvel Snap Marvel Snap เดี๋ยวกลับจากกรุงเทพมาเล่นครับ ครับ โอ้โหเฮียเสกได้วะ
About to reel it in.
กูเสกทับเป็นไง อึ้งดิ อึ้ง <laughs> กูเสกทับเพื่อนโทษที ของจริงอะดิ
Slip through my paws!
ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
Go, grab my
หยิบอะไรก็ได้นะ ผมหยิบมาทิ้งอะ
comb my mustache!
หยิบมาให้รัมโบ้ทิ้ง ตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย ถ้าเจอ landmark อีกอันเธอหน้าจะดีมากๆสิ จะดีมากๆมากๆสวัสดีคุณเบลครับผม
I am the Simon Wind. Whoosh!
ขอ landmark สักหนึ่งอัน เจอ
Wu Ting style. The wind howls.
สองทิ้งอะไรดี ทิ้งอะไรดี ทิ้ง Mystic Shot ดีกว่าเนาะโค กี้มันได้จั่ว
Here comes a new challenger.
elusive อะเด <laughs> ลัมโบ้ผม elusive อะเดแต่มันมีลิงกันว่ะ ตึงอยู่นะ ตึงอยู่นะ จากกลล่องหน มาวะ เอาวิกเตอร์มาสู้ว่ะ ส่งวิกเตอร์เข้าสู้ Landmark มาช้าไปหน่อยวะ
Burn, baby, burn.
ถ้าเมื่อกี้ landmark มากับลัมโบ้นี่โคตรตึง
You challenge the wind?
แล้ววิกเตอร์มี elusive เหมือนกันวะ
That needs a real
วิกเตอร์ elusive มาด้วยเหรอเนี่ย
adjustment.
<coughs> ผมก็ต้องทิ้ง landmark ไปเลยเนาะถึงแม้ว่าบอร์ดมันจะไม่มีก็เถอะ ทิ้งมาเลย แล้วก็ Earthshaker
Boss says you gotta start winning more. Then he better start paying me.
Earthshaker ตึงสุด ตีเธอหน้าเราจะตีแบบตึงๆ Earthshaker ไม่ขออะไรเยอะ ขอ Spell Shield ก็พอ ขอ Spell Shield ให้ Earthshaker ก็พอครับ เชคเกอร์ในนี้ทำไม stun ไม่ได้เพราะคนคนละเกม คนละเกมครับ ยังไม่ลงมั้ย ไม่ลงยังไม่ลง เชคเกอร์ ฟิชเชอร์ตึงๆคนละเกมท่านโดโต้นะครับ ดีฟเมด อยากบล็อก แต่ไม่ควร โอ้โหยากอักเมนไม่มีประโยชน์เลยพี่ชาย ขอบคุณ40 บาทครับแป๊บซี่แม็ก
บอร์ดหุ่นเวก้ากับหลังกาดอเฟสกิ้นฟ้าเสริมฮวงจุ้ย
บอร์ดหุ่นเวก้าหลังการ์ดอเฟ skin ฟ้าเสริมฮวงจุ้ยบอร์ดเวก้าไม่มีครับ ไม่มีบอร์ดเวก้าครับอยากให้ใช้บอร์ดเวก้าขอตังเติมด้วย ขอบคุณ40 บาทไหมบร
Some encouraging words.
ไป open ไปตึงๆเราจะเสก Mecha-Yordle ที่ตึงที่สุดในยุคว่ะ รัมโซโล่ มันยังตายอยู่นะ มันยังตายอยู่นะ อูจูมันจะช่วยอะไรนายเล่า นายไม่รู้เหรือว่านายกำลังจะตายนะ ตากร
Hit that red line.
Affirmative.
บึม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 
Protocol Ouch initiated.
แรงแท้
Face smashing level maximum.
แรงแท้ เอาบอร์ดที่มีหนูได้ไหมได้ ในนี้มันไปได้รัวว่ะ ไปได้รัวว่ะขอเล่นต่อสักหน่อยก็ได้ป่ะโจะโจะ ไทยโยชิว่ะคนไทยเหรอ โยชิชาวไทย มีซินวารุส ซีซินกับวารุส
True power eclipses both day and night. No moon, no sun.
เหมือนกันทำไมไม่ใครจับกับลีซิน ไม่ได้ เก่งขนาดนั้นปะจับกับ
No love
ลีซินเก่งเหรอ
to love, deluded fools.
Mother Moon!
2 Jinx double Jinx ตัวเลดีโวเศษทางนี้เป็นเทคทาง Mecha-Yordle จะกูดไหมก็คงกูดขึ้น
True power eclipses both day and night.
หมายถึงทำให้ทั้ง deck เป็น Mecha-Yordle เหรอไม่น่าเป็นไปได้นะครับ ไม่น่าจะ buff อย่างนั้นนะ เอา Dunehopper หรือเอา Trump Fetcher ดีวะ Trump Fetcher ดีกว่าเนาะบอร์ดเรากว้างอ่ะ
And see 'em get wrecked!
บอร์ดเรากว้างทรัมป์โดนัลเดี๋ยวไม่ใช่ แล้ว elusive ด้วยไง elusive ตึงๆ
Need a ticket?
แรงนะ บอร์ดมันก็ตึงอยู่นะ Ripper Bay ไม่ขายยอเดอร์มีภาพไหม ไม่ <laughs> ไม่ครับดูปากผมไม่ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ Ripper Bay อ่ะไม่มีอยู่จริง เอาว่า Mecha-Yordle ขาดอะไรให้เป็น tier หนึ่ง ขาดการลดค่าได้ปะ แบบมันต้องจ่าย Mecha-Yordle ได้ไวกว่านี้
There is so much power in us.
ถ้าจะเก่ง ห
Both sun and moon pale in comparison to you.
รือไม่ก็ มี champion support Mecha-Yordle อีกใบหนึ่งอะ แบบมีแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งที่เป็น synergy เล่นกับ Mecha-Yordle อะ อันนั้นก็อาจจะทำให้เก่ง
And them.
ต้อง request Ripper Bay แล้วไม่นะครับ อย่าให้ผมเล่น Ripper Bay อีกเลย อย่าให้ผมเล่น Ripper Bay อีกเลยครับ
Oh, take a flyer!
เอ้ยมัน2 ฟีตอะมันฟีตอีกแล้ว
There is no forgiveness.
มันก็ตายอยู่ดีวะพี่ชาย ผมว่าพี่ชายก็ตายอยู่ดีนะ รับไป สวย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  สวยสวย เมกะนูนูยอเดลโบมินเอาความตายใครจะเล่นก็เล่นนะครับริเวอร์เบย์ โจโจ เราคิดว่า deck อะไรที่พี่ออสเกลียดที่สุดเหรอ ตอนนี้ก็ไม่มีนะ deck loop อักชานะไม่ชอบเจอที่สุด เจอ deck loop เราไม่ได้เล่นไง ถ้าเขาทำติดเราไม่ได้เล่นไง เจอโคตรเทพอ่ะ โคตรเทพเลยวะแก เวนทีเอฟ ตอนนี้มันเกลียดที่ unit ชื่อมันคือแฟนคลับ แฟนคลับ president
Be nothing left when I'm done.
ทำไมต้องเกลียดน้องแฟนคลับด้วยน้องแฟนคลับทำอะไรผิด
I'll buy us some time.
น้องแฟนคลับทำอะไรผิดครับ น้องแฟนคลับจะน่ารักใช่
For silver I talk, for gold I feasted.
เดี๋ยวหน้าขอแลนด์มาร์กหน่อยดิ <coughs> หน้าขอแลนด์มาร์กหน่อยครับเฮ้ยขอได้จริงด้วย
Where are you, Spirit?
ขอได้จริงด้วยครับ คุยเลย ยิงม็อกแม่งเลย
Baby, don't fail me now. Working as intended.
Fury โอเค ได้ครับขอบคุณครับผม Fury
Deal me in. Dead in their tracks.
ทำไมไม่เล่นไพ่แดงวะ
Come on, baby.
เล่นไพ่แดงมาได้ปาดหน้าปาดไอ้นี่ด้วยนะเว้ย ทำไมพี่ชายไม่เล่นไพ่แดง Lifesteal ว่ะ Lifesteal Lifesteal ลัมโบ้วันนี้ศรัทธาในมังกร ลัมโบ้จะกลายร่างเป็นมังกรตรงนี้ถ้ามันเคลียร์ลัมโบ้ผมไม่ได้ผม level up อันเนี้ยใช่ไหม
Full throttle.
เคลียร์ลัมโบ้ไม่ได้ลัมโบ้ level up นะ แล้ว Spell Shield จะกลับมานะโทษที Spell Shield will be black ไม่ใช่ Spell Shield will be back เออ
Charmed, I'm sure.
Spell Shield มันจะกลับมานะ อ้าว ขอบคุณครับ ขอบคุณ ครับพี่ชาย
Hit that red line.
เราไม่บล็อกทหารทรายตรงนี้ลัมโบ้มันเสกรัวนะเนี่ย
Initiated. Phase smashing level maximum.
ลัมโบ้มันลดรัวนะครับ ใช่ ใช่ ทำไร ทักเมน เห็นตัว body ดีๆพลังดี keyword ตึงๆเพิ่มอีกเป็น Mecha-Yordle น่าสนุกเลย Mecha-Yordle มันโซก็รูด ไม่สนจริงแล้วนะ ผมปล่อยจริงไปเนาะ ผมจะปล่อยจริงไป ผมจะหา Mecha-Yordle ตัวไหนดีวะ ตัวนี้เนาะ เก็บไปแล้ววะ <laughs> พี่ชายไปแล้วโอเค
Victory achieved.
สวยๆอยู่สวยๆอยู่ มี rerun TGS ไหมเหรอ ไม่มีว่ะ TGS ใน TGS ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเหี้ยอะไรไว้เลยเว้ยผมอะคือกล้องอยู่ที่พี่เพชรเว้ยกล้องอยู่ที่พี่เพชรตอนผมขึ้นเวทีผมก็กะว่าเออพี่เพชรแม่งคงจะถ่ายกูจะถ่ายบรรยากาศในงานถ่ายตอนผมอยู่บนเวทีมาให้ดูอะไรเงี้ยสรุปพี่เพชรแม่งยืนอยู่เงี้ยยืนดูผมอย่างเดียวไม่ถ่ายวิดีโออะไรสักอย่างนะครับ ยืนยิ้มอยู่หน้าเวทีนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือไม่มี vlog ไม่มี vlog ไม่มีวิดีโออะไรถ่ายมาให้ดูทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเล่าประสบการณ์ ค่อยไปเล่าประสบการณ์ในไลฟ์หน้าอีกทีหนึ่ง